โอเคเริ่มเปิดใหม่ อุตส่าห์พูดตั้งเยอะว่าแบบเบื่อเบื่อเพื่อนหลังฟอสก็เลยว่าหาเปลี่ยนดีกว่ากำลังแบบบ่นเลยกำลังบ่นเลยแบบกำลังบ่นว่า เนี่ยเพื่อนหลังฟอสเบื่อจัดใช่ลืมจริงลืมอีกแล้วกำลังจะบอกว่าแบบเพื่อนหลังฟอสเดิมๆ หาถ่ายสดดีกว่า หมับปิดไมค์ลืมเลยลืมจริงๆนะเนี่ย ลืมแบบลืมโง่ๆอ่ะแบบลืมเฉยเลยอ่ะ <laughs> โคตรงงอ่ะ ลืมอีกแล้วนะ ไม่เหลืออีกแล้ว ไก่เต็มปากเต็มคำโคตรอร่อย <laughs> มานอกเรื่องกันนานแล้วนะ6 นาทีแล้วเนาะ มาเราว่าเราเข้าสู่หน้าเกมกันเลยดีกว่า ไป let's go
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะโลกอันกว้างใหญ่ มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขานและแพร่หลายอย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งตำนานของผู้กล้าที่เคยประชิดโลกใบนี้ เรื่องราวของเราอมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความ
ในกิวอ่ะมีใครอยู่เปล่าให้หมดกิวเลยเอ้ยคุณ หันขึ้นมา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 ได้ยินไหม กำละ บุญมีแต่กำบังนูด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 หันขึ้นมานูดนูดนูดไม่ดีหนอตายห่า
จงพูดไปจงคิดไปใช้ไปตามสมมุติ
นูดดีไหมได้ยินไหมหันขึ้นมาสิหันขึ้นมาช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย
คิดอยากจะพูดอะไรแล้วมันก็เป็น
ช่วยข้าด้วยหันขึ้นมาเฮ้ยนูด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 หันขึ้นมาหันขึ้นมาหันขึ้นมาฮัลโหลนูดเห็นข้าไหม เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยคุณไอ้กอเพชรกอเพชรเฮ้ยกอเพชรเฮ้ยได้ยินไหมเห็นข้าไหมเอ้ยเห็นไหมข้างบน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 เอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนลูกปั้นลูกปั้นช่วยด้วยได้ยินสักที โน้ตช่วยด้วย
ครับ
ช่วยด้วย
ครับ
อุ้มหน่อย ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย ใครเนี่ยเก่งจัง
<coughs> แน่นอนครับใน EP นี้หลังจากเปิดคลิปมาเราก็รู้แล้วนะครับว่าใน EP นี้ลิงจะป่วนมากแค่ไหน ซึ่งใน EP นี้รวมความป่วนหรือความป่วน EP 7 ของลิงนั่นเองนะครับ
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีชื่ออะไรชื่ออะไร
สวัสดี ชื่อเฟรมชื่อเฟรมครับ
ชื่อเฟรมเหรอ
ใช่ครับ
แล้ว ผมชื่อเลี่ยมนะหวัดดีครับยินดีรู้จักครับชื่อเลี่ยม
ชื่อเรียม
อ๋อเหรอเหรอนี่ไอ้สปาครับ
เรียม
ใช่แล้วเลี่ยมเอง
ในมือคืออะไรอะเรียม คืออะไร
ไม่อยากรู้เหรอ
ใช่โอ้โห
รู้ยัง
เรียมไม่ธรรมดานะจริงๆรู้แล้วอย่าทับอีกเลยเจ็บมากเรียมเรียม
รู้ยัง
เรียมเรียมติ
เลี่ยม on the top
เอ้ยเรียม <laughs> ชอบเรียมตีคนนู้นได้ไหมคนนู้นน่ะคนนู้น
เดี๋ยวเรา คนไหน
คนนู้นคนนู้นเรียม
นี่เหรอ
ใช่แล้วโอ้โหเรียมออกมาจากไหนนี่ไม่เรียมมัด
อะไรเหรอ
ทำไมแกล้ง
อันนี้เป็นกระบองวิเศษสั่งตรงมาจากเมืองจีน
โอ้เมืองจีน
ใช่แล้วเมืองจีน made in China
แต่ข้าก็อยู่วัดจีนน่ะไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้เอาใหม่
เอา แต่ไม่ฟันนะไม่ฟันไม่ฟันข้านะ
20 20 20
20 20หมดตัวแล้ว
เอา
ไม่มีแล้ว
โยนยังไง
โยนไปสิไม่เอามันโยนไม่ได้หากองหากองหากองมานี่มามานี่มามานี่มานี่มานี่
โยนยังไง
กอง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 
เอาไป ในกล่องในกล่องเอาไป
ไปไกลๆเลยคืออะไร
ใช่ไล่ฆ่าเหรอ
ไม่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 ข้าไม่ได้รัน
ไล่ทำไม
ไม่ได้ไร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 โอ้ขอโทษโอ้ยา
ไล่ทำไมไล่ทำไม ทำไมเป็นอย่างงี้ไอ้ลิงชั่ว
ไอ้ลิงชั่ว เรียบขอโทษ
รู้เองนะ
พูดผิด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 
สงสัยโต้คงไม่อยากอยู่ทีมงานพี่นะ
เฮ้ยผมพูดผิดพี่ผมพูดผิดเอา game mode ให้หน่อยครับ
เฟรมไลฟ์ทำอะไรวะ
เอาเหรอชื่อ
สวัสดีข้ามาจากกันข้ารู้อนาคตของเจ้า
ชิบหายละอันนี้เบื้องบนส่งมาไหมเนี่ยพี่
เจ้าจะ หาเปียง
เบื้องบนส่งมาใช่ไหมเอาไม่ <laughs> ไอเรียมโดนทีเดียวเลยไปไกลๆเลยลิงขอโทษนะลิงทำอะไรไม่ได้เลย แววนะอย่าบินมานะ <laughs> น่าสงสารยังไง ลิงมาช่วยแล้วย่าอุ้ย
game mode หน่อยเกม
โอ้ย
เอ้ย ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม
ว่าไงนะ
ไอ้กระจอก
เหลี่ยมเหลี่ยมลิงขอโทษ
ว่าไงนะ
ไอ้กระจอก
ไป
ทำไมเหลี่ยมต้องโหดร้ายกับลิงด้วย
อยากกินลิงย่างว่ะ
ไอ้เรียบไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอก ไอ้กระจอก
ไอ้นี่อุตส่าห์มาช่วย ไอ้นี่ตอบแทนบุญคุณข้าอย่างนี้เลย
เรียกดูเพื่อนมึงดิ
ไม่ใช่เพื่อนข้า
นี่ไงเพื่อนมึงเนี่ย
กระจอกจริงกระจอกจริงจริง
game mode ก่อนพี่วิน
กระจอกจริงจริง มึงนี่มันกระจอกจริงจริง กระจอก
ไอ้งั่งเอ้ย
ไอ้ผีบ็อกซิ่งกระจอก
ไอ้งั่งเอ้ย
ไอ้
ไอ้งั่งไอ้งั่งเอ
ผีบ็อกซิ่งกระจอกเจ้าไม่มีน้ำยาซะเลย
้ย
ชุบเลยจะหมดเวลาแล้วชุบเลย
ไอ้กระจอก ชุบใครชุบลิงเหรอ ต้องชุบด้วยเหรอ
มันไม่ต้องชุบไอ้เนี่ยปล่อยเน่าเลย
เอาไว้ไม่ได้
เอ้า โอ้โห
ทำไมยังไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
เอ้า
ไม่ชอบหน้า
ทำไม เอ้ยไม่ชอบเหรอเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ย
ลิงไก่
ไม่ผีบ็อกซิ่งเอ้ยไอ้ผีบ็อกซิ่งเอ้ย
ลิงกาก
นี่ไม่เคยได้ยินเหรอผู้หญิงเขาจะ
ลิงจอกครับลิงจอก อย่า
เอ้ยไม่ตีไม่เข้าทำไมตีไม่เข้าไอ้อาหารหมดดีกว่า อย่าตีนะอย่าตีนะ
เฮ้ยตีไม่ได้
กระจอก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 
โอ้
นั่นแหละมึงลงคู่เพื่อละไม่ต้อง ไม่มีชีวิตหรอกปล่อยแล้วล่ะ
ไปด้วย
ขอโทษครับพี่
ไปด้วยครับ
พี่ชาย
เกิดอะไรขึ้น
มันชุบไหนครับพี่ชาย ผมนะครับเอ้ยไอ้นาเหลี่ยมช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สองศพสองศพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทรมานลิงเลยลิงขอโทษไปละจ้า ไอ้หน้าเหลี่ยมเลย ทำไมลิงชอบบักบ่อยอย่างไร ไปดีกว่า แถวนี้แม่งเถื่อน ชึบ ชึบชึบชึบเฮ้ยโดดไม่ได้
ในตอนนี้เราเฮฮาและแป๊บๆแล้วครับ เพราะอีกไม่นานนั้น quest จากราชาคือการทำลายบอส พวกเรานั้นได้เดินทางไปทำลายบอส ซึ่งบอสตัวนี้เป็นบอสที่โหดมาก แต่ก็ไม่เกินฝีมือพวกเราหรอกครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
แต่ข้ายิงได้ไม่จำกัด
เอาขอธนูยืมหน่อย ข้าว่า ข้าจำเป็นต้องใช้กับไอ้นั่น
นั่นธนูที่ข้าลายมน
โอ้ ไล่มนด้วย <laughs> Let's go ผี เอางี้
พอไหมอ่ะ
เจ้าไม่ต้องลงไปไฟนะเจ้าบินนะค่ะโอเคไหมเจ้าบินนะค่ะ
มีสองกล่อง ใช้เสร็จแล้วเอามาคืนด้วย
ไม่เอาไม่ชอบใส่ โอ้ยใครมัน
โอ้ลิงหล่อขึ้นเยอะเลย
ไม่ได้นะ
แล้ว
ใส่เลย
ดาบ
จบโลหมดไหมเนี่ย
ไอ้ยองค์ชายใจเย็น
ใครวิ่งกลับมาเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ตัวเปล่ายังไปสู้
ไม่ถามไอวี่สักคำ
ตัวเปล่ายังไปสู้
เดี๋ยวองค์ชายใจเย็น
อ้าวดีครับท่าน
ว้าย
เอา
เหม็น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ยแตกหมดเลย
องค์ชายไหมคะบอกดิฉัน สนิทก็ดีไหมคะ
หลังจากนั้นอีกไม่นานพวกเราก็ ตายกันไปว่าเล่นเลยนะครับ
ตัวเลย
อ้อย
แต่ดูน่าจะไหวนะงั้นเอาอีกตัวไหม
ระวังพี่ ยูยูโอ้ยเปลี่ยน
บอสเกิดเป็นล้านเลย
โอ้ย บ้าไปเดี๋ยวพี่เข้าอันนี้เลย